มักแฮง
คูณ
ก็เลย
หาพันคูณหาพัน
ก็เลยวิ่งห้าเนี่ย ห้าพันคูณห้าพัน
ครับ วิ่งห้าหาพันคูณหาพัน
แต่ว่าใกล้มื้อจักจั่งใดเพราะว่ามักแฮงห้าน่ะ
อืม
ป้าบูด
ห้า
ป้าโบสถ์
อืม
เออ
<laughs> โอ้
ระโบด
ย
วัดหงส์
มาตามความฝันมาตามความฝัน
อุ้ย
หึ
ผมว่ามันก็ถือกันแต่ว่าถือหลายถือสู้งวด
ว่า ถึงสุงวด
ถือสู้งวดต้องมาถือหลาย
แล้วมักเล่นเลขแล้วมักเล่นเลขนะ
อืม
ใช่ครับ
เออ
เลขวิ่งกับตัวละ
ระโบดแล้วมักเล่นเลข
ตัวละหาหมื่น
โอ้
เออ
หาหมื่นคูณหาหมื่นคุณบ่
ทีม
ว่า อื
<laughs>
ม
อืม
อ่ะหนึ่งสองสาม
ก็ต้องแบ่งปันเอฟ ซี ครับผม
มักตัวไหนแล้วก็ว่ามักมัก
แมน
มักห้า
แล้วจะได้เลขฝันบ่
ดัง
มักตัวเดียวบอกครับ
บ่ มัก มัก มักห้า มัก มักตัวใดก็คือมักตัวนั้นล่ะ
มักตัวใดก็ออกว่าท่านทอ
อ๋อครับ
เออ
ก็จะมักปึ๊บออกปั๊บโลด
เออ
แมนครับ
เลขดังว่าใส่แล้วก็บังเงิด
ว่า
เอาแต่เลขเจ้าของ
อืม
หาอย่างเนาะ
บ่ มั่นใจป่ะครับมั่นใจ
เลขดัง
ห้า
เลย
มาจากไสกับบ่เงิดเป็นจังไดบ่ที่นี่
ก็มักห้าห้านี่สิมักล่างแรง
เลขตัวใดที่มัก ครับ
อืม
เออ แต่ว่าคันไปเน้นล่างหลายมันผัดไปออกบนซั้นเดะ
ครับ
อืม
ก็เลยมันต้องกันไว้นะ
ครับ
ซื้อรูดเอา
ครับ รูดหา
บ่ได้
อืม
งวดนี้ให้รูดหา
เล่น บ่ได้เล่นสองสามงวดแล้ว
อืม
แต่ ตัวใดมันก็ตัวนั้นล่ะ แฮ่งแต่ว่าบ่ได้เล่น
ครับ
อืม
อืม ว่างหั้น อั่น งวดหว่างสี่สี่ก็ว่ามักสี่แรงแรงก็ไปวิ่งเอา
อืม
อ๋อครับ
ก็ซื้อน้อยน้อยเลขสองตัวบ่ถูกไปซื้อแต่สี่หนึ่งสี่ศูนย์
นี่
ครับให้ซื้อจะสี่หนึ่งสี่ศูนย์
อืมแต่งวดนี้
เออบัดนี้ว่างหั้นอดบ่ได้บัดเนี่ยว่ามักแปดแรง
แต่งวดนี้ผมมัก
อืมอืมอืม
ครับ
ก็เลยไปวิ่งแปด
ครับ
โอ้
มักแปดสามสามแปดล่ะแรง
ครับ
อืม
มักแรงบ่แพ้แต่ว่าเจ้าของก็เซาเล่นสองสามงวดแล้วเนาะ ก็เลยว่า
ครับ
โอ้ย แปดคือสิมาแท้หนิวะ รูดเอาก็เลยซื้อตั้งแต่แปดศูนย์ฮอดแปดเก้า
อ๋อ
อืม
เออสองร้อย
ก็เลยถือ
อ่าสำหรับงวดนี้
เออสองร้อยคูณสองร้อย
คุณ
แล้วก็ไปวิ่งนำ
ยายบูด
อืม
คุณใหญ่คุณป้าบูด
เออ
ป้าบูดนี่ชอบห้า
อืม
ห้า
ชอบ ชอบแรงคือล่างห้าน่ะ
ห้า
ให้เน้นล่างเลยบ่
เน้นล่าง
บนเหรอครับบัดนี้
อืม
แต่ว่าก็กันบนไว้แหน่นี่ละก็เท่านั้นละ
กันกันไว้น้อยๆ
อืม
อืม
นี่ครับ
เนี่ยโบสิให้หานี่ให้ชอบหาหยังครับ
ห้าศูนย์ห้าหนึ่ง
หาศูนย์กับหาหนึ่ง
เออ
แอน
อืม
ห้าหกแล้วก็เน้นแต่ห้าหลายห้ามันออกสิบสี่สี่สิบเอ็ดก็เลยเป็นตัวสำรองไว้
ตัวสำรองอ๋อ
อืมนี่ครับ
อ่ะว่าง่ายๆคือนี่ล่ะเนาะแม่นบ่นี่เฮียโบ
เออเออแม่นแม่น
เราซับตัวละหาพันคูณหาพันเลยสิ
อืม
อ้า
ใส่ก็ละจักพันนี่ งวดนี้
โอ้ยอั่น ก็ว่าบ่เล่นเนาะ บ่เล่นก็เลย เอาไว้ตัวละห้าพันคูณห้าพัน
ห้าพันคูณห้าพันเลย
ว่างหันกะ ว่างหันกะแปดกะสามพัน
อืม
แปดตัวเดียว
อืมบอก
แต่แต่งวดนี้ห้าพันคูณห้าพัน
เออ
โอ
อืม
้ย
โอ้ย สิซื้อหยังส่ำเนี่ยนี่ว่าบ่เล่นเดะนี่แหม
ขนาดว่าบ่เรียน
บ่
เออ อด โอ้
อันนี้บ่เล่น
ยเบิดเป็น
น้อย
เบิดเป็นแสน เบิดเป็นนั่น
อ๋อซื้อได้เป็นแสนงวด
อืม คันมันถูกมันก็คุ้มอยู่ มันก็ได้มาสามสี่แสนก็คุ้มอยู่
ครับ
มันแฮ่ง
อืม
เพราะว่ามันบ่ถูกสองสามงวดนี่มันก็เบิดบ่แม่นน้อยแล้ว
อืม
บ่ครับ
ซื้อรถดิซ้ำนี่
เออ บัดนี้ก็เลยงะไว้ก่อน เซาไว้ก่อน
คุณแม่นี่ได้มาจากไหนเลขฝันบ่ครับ
แต่ว่า เลขเจ้าของคิดมาเองนี่แหละ
อ๋อคิดเอง
อ๋อเลข
แต่ว่าเลขออกสองสามมื้อนี่สิเป็นจั่งใดบุบอกบ่
อ๋อ
จ้ะ
ถูกก็ว่ามักตัวนั้นเลยจั่งซี้นะ
คือ
อืมคือเลขคณิตคิดในใจเลขคิดอยากมักจังซี่แหละเนาะ
อ๋อครับ
เออเพราะว่ามันเล่นมาตั้งแต่สมัยใด
อืม โอ้มักตัวใดออกตัวนั้นมักตัวใด
อืม
มามาได้มาได้ปีพ.ศ.
ออกตัวนั้น
เท่าใดวะหือที่ห้าหกเจ็ดปีผ่านมาน่ะวิ่งก็วิ่งตัวละหมื่นห้าหมื่นหกหมื่น
อืม อืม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 
จนได้เฮ็ดบุญกฐิน
โอ
เอ้ยสายวิ่
ได้เฮ็ดบุญกฐิน
้
งเลย
วานกาลพฤกษ์เป็นแสนพู้นแหล้ว
ของแท้ได้นี่ครับ
อืม
เฮ็ดบุญเลยแหล้วถูกหลายอะ
อืม
อืม
อืมอืมอืม
สองตัวสิจนเจ้ามือเพิ่นผ่อนให้พู้นแหล้วบ่มีเงินจ่ายอะ
โอ้เจ้ามือบ่มีเงินจ่ายพุ่น
เออ
อือหือเจ้ามือผ่อนจ่ายอีก
ผ่อนคลายเลย
เออแต่ว่าเดี๋ยวนี้มันแฮ่งจ่ายบ่เต็มเนาะ
ห่วย
ครับ
จ่ายบ่เต็มแล้วก็เลยเบื่อหน่ายถูกมันก็บ่คุ้มจั่งซี้นะ
ครับ อืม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 
ถูกมันก็บ่คุ้มเว้าเรื่องเลขน่ะถูกซุงวดแฮ่งแต่ว่ามันถูกโตบ่จ่ายบ่เต็มมันก็เสียเราจั่งซี้นะ
อืม ครับ
ครับ
จ่ายบ่เต็มมันบ่คุ้ม
อืม
อืม
นี่คูณ
แรง ก็เลย
ห้าพันคูณห้าพัน
ก็เลยวิ่งห้าเนี่ยห้าพันคูณห้าพัน
ครับ
อืม
วิ่งห้าห้าพันคูณห้าพัน
แต่ว่าใกล้มื้อจักจั่งใดเพราะว่ามักแรงห้าน่ะ
อืม
เออใกล้แต่ว่าเออเป็นเป็นมักคนเคยเล่นเนาะ
แนวทางครับ อืมแมน
เคยเล่นเราก็
ของแบบนี้
ห้าพันคูณห้าพันนี่มันก็โอ้ตกหลายบาทอยู่ได้นี่มักแห้งที่สุดหาหยังครับ
มัก ห้าศูนย์ห้าหนึ่งห้าหก
หาหาศูนย์หาหนึ่งหาหก
เออ
เม็ด
มัก
เออ
เดียว
สามตัวนี่แหละ
สามตัวบ่เคยเล่นจักเที่ย
อ๋ออ๋อมักสามหางนี่เนาะ
สามตัวมันถูกยาก
ให้มันถูกสองตัวนี่ก็พอแล้ว
ใช่ คุณแม่นี่สุดยอดนะแกเล่นสองตัว
ครับ อืม
เลขสองตัววิ่งเอาดีกว่า
ง่ายกว่า
อ่า
วิ่งบนวิ่งล่างห้าพัน
อ่ะอืม
คูณห้าพัน
อ่ะ
โอเคนะครับ
เนี่ยยายบูด
เยบูดครับสวัสดี
ขอบคุณหลายๆเด้อที่แบ่งปันแนวทางครับ
จ้า
คร
เยับูดสายวิ่ง
บยายบูดสายวิ่งหาพันคูณหาพันบ่ธรรมดา
อืม
โอ๊ย
รวยรวยเฮงเฮง
นี่คือหน่อยสุดเลย
หยอดสิหยอดไว้ซื่อๆสิหยอดไว้
โอ้ซ้ำนี่ซ้ำหยอดซื่อๆบ่นี่
ทำ
ซื่อๆ
นี่แหละเขาเรียก
หยอด
อ๋อของหยอด
ว่าคนฉลาดเล่นเลขวิ่ง
อืมหยอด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 ไว้สุดยอดสุดยอด
นี่แหละเขาเอิ้นคนฉลาด
มีหยอดด้วยนี่
อ่าหยอด
อืม
เลขตัวเดียวน่ะมันมาบ่เซาจักเที่ย
แมน
อ่า
แต่ว่าเราจะจับคู่บ่ถูกน่ะนะ
ใช่แสดงว่าตัวหนึ่งนี่ได้มาแต่ต่องวดทุกครั้งเลย
อืมอืมอืม
เออแม่น
ว่าเมื่อกี้ก็ได้สามกับแปด
เอาออกข้างๆนิดนึงเบิ่งยายบูด
ฝาก
ว่างหั้นได้แปดแปด
ไอเอาไว้ข้างๆไอ้เราเนี่ยเอาไว้ข้างๆไอ้เราเห็นหน้าเนี่ย
มักอย่างแรงเลยแต่ว่า
แนวเราเห็นหน้านะเออเห็นบ่
เออ
อืม
สัตว์
เออ
เอฟ ซี เอฟ ซี
ว่าสิบ่ให้เบิ่งหน้า
ผม ผมเป็น เอฟ ซี ได้นี่ เอฟซียายบูดได้นี่
มันเป็นอย่างครับ อืม
อ่า
มันคือหัวจักว่า
เออ
โอ้คนดังเนาะ
มักแปด
อืม
อืมก็ไปวิ่งแต่แปดงวดก่อนก็มัก
ฝากถึง เอฟ ซี หน่อยครับคุณแม่ครับมาครับเออ
เอาฝากถึงเอฟซีแหน่หน่อยหนึง
จ้าผู้ใดมักเล่นก็เอาลองไปพิจารณาเบิ่ง
ครับ
ครับเป็นเพียงแนวทางนะครับ
เป็นเพียงเป็นเพียงแนวทางซื่อๆ
เออ
คนมักเลขเนาะ
สำหรับคนมัก
จบแล้ว
อย่างเดียว
จ้าจ้า
อืมโอเค
มักล่างแรง
มักล่างแห้งสำหรับคนมักเท่านั้นเด้อครับครับ
มักล่างแห้ง
เลยบางหันก็มักแปดมักล่างอย่างแรงมักสามแปดแรงซ้ำนะ
แมน อืม
เออ
งวดนี้
วันนี้มักตัวใดแห้ง
ก็นี่เดี๋ยวตัวนี้ละ
ห้าหนึ่งห้าศูนย์เนี่ยมักแฮง
หาหนึ่งหา
อืม
โอ้ตัวใดมักแห้งเนี่ย
ศูนย์
ห้าศูนย์กับห้าหนึ่ง
หาศูนย์กับหาหนึ่งมักแห้งกว่าหมู่เลย
แฮง
อืมอืม
อืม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 
มักตัวใดแม่มักตัวใด
ห้าศูนย์ห้าหนึ่ง
ห้าศูนย์ห้าหนึ่ง
ฟันธงไหม
ห้าศูนย์ห้าหนึ่ง
ก็บ่ฟันดอก
บ่พันดอก
เขาสิว่าแน่สั่งบ่ขายนะเพิ่นสิว่าอีก
เพราะว่าแล้ว เป็นแนวทางครับ
แต่ว่าเออเป็นเป็นมักคนเคยเล่นเนาะ
ครับ
แมน
เคยเล่นเขาก็
ของแบบนี้
หาพันคูณหาพันนี่มันก็โอ้ตกหลายบาทอยู่ได้นี่
มัก
มักแห้งที่สุดหาหยังครับ
ห้าศูนย์ห้าหนึ่งห้าหกเออ
หาหาศูนย์หาหนึ่งหาหก
เม็ด
เออ
มักสามตัวนี่แหละ
เดียว
สามตัวบ่เคยเล่นจักเที่ย
อ๋ออ๋อมักสามหางนี่เนาะ
สามตัวมันถูกยาก
ให้มันถูกสองตัวนี่ก็พอแล้ว
ใช่ คุณแม่นี่สุดยอดนะแกเล่นสองตัว
ครับ อืม
เลขสองตัววิ่งเอาดีกว่า
ง่ายกว่า
อืม
วิ่งบนวิ่งล่างห้าพัน
อ่ะอืม
อาหารมาทางนี้
ห้าพัน
อ่ะ
โอเคนะครับ
แม่ยายบูด
ยายบูดครับสวัสดี
ขอบคุณหลายๆเด้อที่
สวัสดีครับ
แบ่งปันแนวทางครับ
จ้า
พันคูณห้าพันนะคะ
ครับยายบูดสายวิ่งหาพันคูณหาพันบ่ธรรมดา
ยายบูดสายวิ่ง อืม
โอ้ย
รวยรวยเฮงเฮง
นี่คือหน่อยสุดเลย
หยอดสิหยอดไว้ซื่อๆสิหยอดไว้
โอ้ซ้ำนี่ซ้ำหยอดซื่อๆบ่นี่
ทำ
ซื่อๆ
นี่แหละเขาเรียก
หยอด
อ๋อของหยอด
ว่าคนฉลาดเล่นเลขวิ่ง
อืมหยอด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 ไว้สุดยอดสุดยอด
นี่แหละเขาเอิ้นคนฉลาด
นี่หยอดได้นี่
อ่าหยอด
อืม
เลขตัวเดียวน่ะมันมาบ่เซาจักเที่ย
แมน
อ่า
แต่ว่าเราจะจับคู่บ่ถูกน่ะนะ
ใช่แสดงว่าตัวหนึ่งนี่ได้มาแต่ต่องวดทุกครั้งเลย
อืมอืมอืม
เออแม่น
ว่าเมื่อกี้ก็ได้สามกับแปด
เอาออกข้างๆนิดนึงเบิ่งยายบูด
ว่า
ของหันได้แปดแปด
ไอ้เอาไว้ข้างๆไอ้เราเนี่ยเอาไว้ข้างๆไอ้เราเห็นหน้าเนี่ย
มักอย่างแฮงเลยแต่ว่า
เนี่ยเราเห็นหน้านะเออเห็นบ่
เออ
อืม
สัตว์
เออ
เอฟ ซี เอฟ ซี
ว่าสิบ่ให้เบิ่งหน้า
ผม ผมเป็น เอฟ ซี ได้นี่
มันเป็นหยังครับ
เอฟซียายบูดได้นี่
อืม
อ่า
มันคือหุ่นจักร
งวดว่าหันมักแปดแปดดิ
เออ
โอ้ คนดังเนาะ
มักแปด
อืม
อืมก็ไปวิ่งแต่แปดงวดก่อนก็มักสี่ก็วิ่ง